อ่ะ เปิดแล้ว ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หกโมงยี่สิบเจ็ด Podcast ในวันนี้นะครับ ก็ตามแคมเปญดั้งเดิมนะของเราในวันนี้ก็คือ ปีใหม่ในแต่ละคน อ่าวันนี้เราจะมาแนะนำกันก่อนว่ามีใครกันบ้างที่จะมาร่วมแจมกันเราในวันนี้ มีใครกันบ้างเอ่ยไหนแนะนำตัวหน่อยสิ เริ่มต้นจาก
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
ผมแสนนะครับ
อืมโอเค
ค่ะโดนัทค่ะ
นัดหล่อมากครับ
นัดหล่อมากซะด้วย โอเค
<laughs>
อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สามคนด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าอีกสองคนจะมาแจม หรือว่าจะมาหรือเปล่าในวันนี้นะฮะ <laughs> ตอนแรกก่อนที่จะมาบันทึกตรงนี้เราก็ได้พูดคุยกันบ้างทำความรู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งสามคนเราทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว ใช่ไหม
ก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับ
ทั้งสามคน เออโอเค
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าวันเนี้ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อ ปีใหม่ของแต่ละคนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ปีเท่าไหร่นะ สองศูนย์สองสาม หกสิบหก
ปีสองสาม เออหกห้าหรือหกหกนะ
หกหก
หกหก
อ่า ตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้ว อ่ะ
อืม
มาถามกันดีกว่า หรือว่าให้พี่เล่าก่อนว่าปีใหม่ที่ผ่านมา เราทำอะไรข้ามปีครับ
พี่เล่าก่อนครับ
เอางั้นเลยเหรอ โอ้โหรวดเร็วดีนะของพี่อะไรของพี่ก็คือนั่นแหละว่าปีใหม่ของพี่ผ่านไปตอนโดยพี่ตั้งตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนนะว่าปีว่าปีที่ผ่านมาพี่จะทำอะไรข้ามปีเว้ย
เออ
ก็คือ
อืม
พี่จะนั่งดูอนิเมะข้ามปีเรื่อง frieren อ่า ก็แซมแซมบอกคนทุกคนไปแล้วบ้างใช่ไหมว่าแบบว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่สนใจ แล้วก็เลยเอาเวลาว่างปีใหม่พี่หยุดได้สี่วันอ่ะ เออก็เลยเอาเวลาว่างนั้นมาหยุดมานั่งดูอนิเมะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดปัจจุบัน
อืม
แล้วก็มานั่งมานั่งดูใน Discord ได้แหละก็คือใน Discord เนี่ยพี่จะมี community ของตัวเองใช่ปะแล้วก็มานั่งดู frieren แล้วก็ไลฟ์ให้คนเห็นว่าเออฉันกำลังดูอนิเมะเรื่องนี้อยู่นะอะไรอย่างนี้ คือแต่แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือพี่เริ่มนั่งร้องไห้แล้วเว้ย
อืม
อืม
ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
อืม ทำไมอะ
พี่นะพี่นั่งเริ่มนั่งร้องไห้เออ
ร้องไห้กับอนิเมะเหรอ
ใช่แล้วก็ร้องไห้กับชีวิตตัวเองด้วย
อืม
เอ้า
คือ
อะไรวะเนี่ย
มันมัน relate กันไงประมาณห้าทุ่มครึ่งเราก็เริ่มเราก็เริ่มนั่งร้องไห้ดูดูไปร้องไห้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนทุกคนนะเขาก็แบบว่าอยู่ในที่ขอประมาณสี่ห้าคน คือ moment นั้นมันก็เป็นเหมือน moment นับเขาดาวใช่ไหม แล้วพี่ก็เริ่มมานั่งคิดกับตัวเองไงว่าแบบว่าเออ
อืม
จริงๆแล้ว ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าจะนั่งดูอนิเมะคนเดียวนะแล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะมีคนอื่นเข้ามาปวนเปี้ยนด้วยเข้ามาได้นับเขาดาวด้วยกันหรอก แต่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำในปีที่ผ่านมา
อืม
มันทำให้เราคิดไงว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไป แล้วมันทำให้ใครบางคนรู้สึกว่า ปีใหม่อ่ะ อยากมาเคาน์ดาวน์กับเรา อยากมาแสดงยินดีกับเราพร้อมกับเราเว้ยทั้งที่เราไม่ได้เลือกที่จะให้เขามาโดยตรงอะแต่เขาเลือกที่จะมาใช้เวลานั้นกับเราเก็ตปะ เออ
อืมอืม
อืม
มันเลยทำให้พี่รู้สึกว่ามานั่งถามมานั่งนึกกับย้อนกับตัวเองแบบเออแปลว่าเราที่ผ่านมาเราก็ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขเนาะหรือว่ารู้สึกว่าอยากใช้เวลาสำคัญนั้นกับเรา ก็หลายคนอยู่เหมือนกันก็เลยเริ่มมานั่งคิดกับตัวเองว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่พวกเขา เห็น เราเป็นคนสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้ทั้งที่เราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็แค่แบบว่ามานั่งดูอนิเมะกะกะมานั่งดูคนเดียวแหละแต่แชร์ภาพไปดูเฉยๆว่าเออเราทำอะไร แต่พวกเขาก็ใช้ใช้เวลาทั้งที่เราปิดไมค์ปิดปิดอะไรหมดเลยไม่ได้คุยอะไรเขานะแต่เขาก็จะแบบเออมาใช้เวลาอยู่กับเราทั้งๆที่แบบเราก็ไม่ได้จะคุยอะไรเขาขนาดนั้น เออฉันก็รู้สึก
ถือว่ามีเพื่อนดูด้วยไง
ดีใจนะ ใช่ใช่ใช่รู้สึกดีใจอ่ะรู้สึกภูมิใจเล็กๆว่าแบบเออพวกเขาอยากใช้เวลากับปีใหม่นี้กับเราจริงๆเออมันเลยเป็น
อืม
feel แบบนั้นส่วนเรื่องรายละเอียด detail ของอนิเมะ frieren เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเป็น content แยกอีกทีหนึ่งเออเดี๋ยวจะมาคุยอีกทีหนึงถ้าเกิดใครอยากมาร่วมแจมด้วยก็มาแจมได้นะเออ
เป็นอนิเมะเรื่องอะไรนะพี่อะไรไกเลน
อืม
frieren เป็นเอ่อคำอธิษฐานก่อนบอกลาถ้าใครดูเรื่องอนุหนะจะเข้าใจ
ปีเลน
feel
อ่า
ดอกไม้และความทรงจำ อืม จะเป็นแนว feel เดียวกัน มันจะเป็น feel เหมือนเรื่อง Violet Evergarden แล้วก็ feel เรื่องของนั่นแหละอนุฮานะ
อ่า
ถ้าเกิดเคยดูอนิเมะสองเรื่องเนี้ยจะพอเข้าใจ feel พล็อตเรื่องอยู่ก็ประมาณนี้
ต้องไปตามดู
อ่าก็ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราดูแล้วมีเวลาว่างเดี๋ยวเรามานัดคุยกันเรื่องนี้กันได้
สำหรับใครที่
เป็นอีก content หนึ่ง
ได้
อ่า
อืม
ก็ปีใหม่พี่ก็จะประมาณนี้ แล้วพวกเราทุกคนล่ะ